สวัสดีครับ วันนี้มา รีวิวนะครับ อินเตอร์ สี่สี่ศูนย์ นะครับ คันนี้เตรียมจะส่งลูกค้าอำเภอห้วยแถลงจังหวัดโคราชนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ คันข้างหน้านี้เตรียมส่งลูกค้า จังหวัดสุรินทร์นะครับ อินเตอร์ สี่สี่ศูนย์ เหมือนกันนะครับ คันนี้นะครับ เตรียมจะส่งลูกค้าอำเภอห้วยแถลง จังหวัดโคราชนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆคันนะครับ คันนี้ ประกอบยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เครื่องอัดฟางจากร้านทุกคันนะครับ เราเช็คพร้อมใช้นะครับ ท่านใดที่สนใจเครื่องอัดฟางนะครับ ก็เข้ามาชมที่ร้านได้นะครับ หรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สาม ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ
นะก็มีผลงานเพลงของ เทพพรเพชรอุบล นะครับซึ่งก็เป็นผลงานเพลงที่ นะฮะหนุ่มเทศบาลนะครับนะตัว มานะแนะนำงานเพลงของเทพพรเพชรอุบลนะแล้วก็บทเพลงเพลงนี้มา นะครับนะ ขอบคุณ อาจารย์เสา ผู้ดำเนินรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นผมที่ สัจจาธนาพัฒนาสุขุมที่สิทธิชัยชมตระกูลผมว่าฟัง แต่ตอนนี้ได้มีโอกาสโทรศัพท์เข้ามา ขอเพลงกันแล้วกันนะ แม้ท่านจะอาจจะโทรศัพท์เข้ามาแต่ท่านฟังก็ถือว่าท่านเองก็ไม่มี นะ ท่านเอง
สำหรับท่านที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆจากทางร้านลุงหงานะครับ อันนี้ชุดหัวมัดเราถอดไปเช็คอยู่นะครับ ยังประกอบ ไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ
แต่ก็มีเวลาช่วยเปิดอีกหนึ่งงานเพลงเราที่ฟังแสงเมากันนะของเตือนใจบุญพระรักษา จากนั้นก็จะเป็นผลงานเพลงของสันทองสีใสครับรักข้ามกำแพง และแล้วก็จะเป็นคุณโชติอยากมีแฟนนะบทเพลงนี้มอบให้กับพิเศษพิเศษสำหรับยายงแม่นามาแฟนกัน ห้าผลงานเพลงท่านจบห้างานเพลงนี้ตามมา ก่อนจากลาก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ของเราไว้เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันสมุนไพรสูตรเข้มข้นไทยเพชร ยาสตรีสองศูนย์ศูนย์ห้าตราดวงพรและก็สบู่สมิงไพรไทยทั้งสองสูตรซื้อหาได้ตามร้านค้า
ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังนะครับ แต่อย่าลืมกดติดตามให้นะครับ ขอบคุณครับ